สวัสดีครับทุกท่านนะ เดี๋ยวจะมาย้ายของนะจากนะชั้นวางของอันนี้นะท่านผู้ชมย้ายจากอันนี้นำมาใส่ชั้นวางของที่ผมได้เตรียมไว้เนาะนะครับ มันจะได้ไม่รกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวทำเลย นี่นะท่านผู้ชม มาย้ายของย้ายของท่านผู้ชมนี่เอาจากชั้นวางอีกอันหนึ่งมาใส่อีกอันหนึ่งเออมาท่านผู้ชมย้ายของกันเสื้อผมเหมือนจะเกะกะเนาะมันน่าจะเหนื่อยน่าจะร้อน อากาศหนาวนะวันนี้แต่ว่าถ้าเราทำงานเดี๋ยวมันจะร้อนเองเดี๋ยวเรามาย้ายของกันท่านผู้ชมย้ายของอุปกรณ์ก่อสร้าง อันนี้ก็เป็นกบนะเอาไว้สำหรับเหลาไม้เวลาเราทำงานไม้นะท่านผู้ชม
ขอขนมกินหน่อยสิขอขนมกินหน่อยสิ
พี่สาวมาขอขนมนี่ขนมอยู่นี่นี่
แต่มันก็ลองอีกผักอยู่เดือนกูจบขนาดขนมเลยอ่ะอ่ะ
พี่สาวมาขอขนมนะท่านผู้ชมเออเอาขนมไปให้หลาน
เหนื่อยล้าแล้วจะกินนี่แหละเกี่ยวข้าวเหนื่อยจะกิน
เออเอาไว้กินเอง
อ่ะจะไปก็เดินหุ่มไห้อ่ะมาเฮ้อมาไป
ขนมไปกินอันนี้ก็เก็บของอยู่นะท่านผู้ชม เรียบร้อยเอาขนมไปกิน นี่แหละทุกๆเช้าก็จะพี่สาวก็จะมาเอาขนม นะลูกๆหลานๆก็มาเอาขนม นะ ท่านผู้ชม ผมก็จะเก็บของตรงนี้นะเคลียร์ นะเอาออกให้หมดนะท่านผู้ชม ข้าวของต่างๆเนาะ นี่ดูนะท่านผู้ชมเป็นอุปกรณ์ก่อสร้าง นะฮะ เครื่องมือต่างๆเนาะ บางชิ้นก็ยังไม่ได้เอาไปหน้างานนะท่านผู้ชมอย่างเช่นเอ่อเครื่องขัดปูน นะครับอันนี้ก็เป็นกบสำหรับทำประตูนะ อันนี้ก็เป็นของส่วนตัวเองนะ ของพ่อผมเอามาใช้นะ แล้วก็มีหลายอย่างนะ ย้าย ย้ายออกจากชั้นวางตัวนี้ซะ อืม อืม ไม่ได้เป็นระเบียบนะทุกท่านก็วางๆไว้ก่อน <laughs> วางๆไว้ก่อน ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นระเบียบเลย เอาแค่แบบ วางๆไปก่อนอะไรประมาณนี้ นี่รู้สึกว่ามันจะเกะกะมากเลย ไว้ไหนดี อืม คืออะไรเป็นอะไรนะทุกท่าน นี่เป็นที่ปะยางรถ ที่ปะยางรถ ส่วนข้างล่างนี่เราจะใส่ของ มันมีของหน้างานด้วย เราต้องเหลือพื้นที่เอาไว้ใช้ เอาไว้ใส่ตรงนั้นด้วย อุปกรณ์เดี๋ยวจะมาเลือกอีกทีหนึ่งว่าอันไหนที่ ไม่ได้ใช้งานและไม่เกิดประโยชน์จะทิ้งนะฮะ เออ ส่วนอันนี้ที่โกยปูน นี่คืออุปกรณ์ สำหรับทำงานของเรา ที่โกยปูน อันนี้เป็น จิ๊กซอว์ นะ จิ๊กซอว์ยังใช้งานได้อยู่เอาไว้ตัด ตัดตัดแผ่นตัดอะไรต่างๆแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ เพราะมันมี ลูกหมูแทนแล้ว ส่วนหลังนี้หลังนี้มีอะไร นี่เป็นลังสว่านเนาะไม่ได้ใช้แล้ว โอ้แต่มันมีไอ้นี่อยู่เนาะ เอาออกซะ ไม่ได้ใช้งานแล้วก็จะเอาทิ้ง นะท่านผู้ชม นี่เป็นลังสว่านนะพี่น้อง ที่จะเอาออกแล้วก็ไปทิ้ง ลังสว่านอันเก่ามันที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี่แหละ มันไม่ได้อยู่ในลังนี้ละ งัดเอาอะไรมันออก เอาแต่อะไรมันไว้ใช้งาน ลังนี้ก็ทิ้ง ไม่ได้ใช้อะไร อะไรที่ไม่จำเป็นทิ้งพี่น้อง เก็บไว้ก็รก สี สำหรับสกรีนเสื้อไม่ได้ใช้แล้ว แต่ว่าเก็บไว้ก็ดี
บ้านนะคะ
อืม
ตาเราพาดูโทรศัพท์เลยนะ ต้องทำรูปแล้วค่ะ
อุปกรณ์ก่อสร้าง ต่อมาก็เป็น เอ่อ ตัวนี้ท่านผู้ชมเอาไว้ตัดหญ้า ไว้ตัดหญ้า อุปกรณ์เครื่องมือ
จะเอาชั้นเข้าไปให้เราเหรอ
อืม ไปหาลังก่อน
เรายังไม่มีเวลาจัดนะเธอไม่ต้องจัดให้เรานะถ้วยจานอ่ะ
เดี๋ยวเคลียร์ของกันต่อไป ท่านผู้ชม อุปกรณ์สำหรับการตัดหญ้า อันนี้หูจับนะท่านผู้ชมหูจับประตู ซึ่งผมเอาหูจับของผมเนี่ยไปทำบ้านหลายหลังแล้ว มันเหลือจากบ้านของผมเองนะผมเอาไปทำ บ้านของ สามพี่น้องผมก็เอาไป แล้วก็บ้านของแม่เปาอะไรต่างๆผมก็เอาไปอยู่อันนี้เอาไปรู้สึกว่าเป็นสิบอันแล้วพอเอาไป นี่ก็เห็นไหมมันเหลือจากบ้านของผมผมก็ไปทำประโยชน์ต่อ นะ ไปทำประโยชน์ นี่อุปกรณ์สำหรับก่อสร้าง เลื่อยมือโอ้ เลื่อยมือน่าเอาไปใช้หน้างานนะ เนาะ เอาไปใช้หน้างานเนาะทุกท่าน เผื่อได้เลื่อยนู่นเลื่อยนี่ เลื่อยมือเก็บไว้นี่แหละ เอาไว้ไปใช้หน้างาน นะ เอ่ออุปกรณ์ เดินน้ำประปาอยู่ไหน อุปกรณ์เดินน้ำประปา อุปกรณ์ในการตัดกิ่งไม้ ใส่ไปในนี้ให้หมดเลย ที่เหลือก็คือทิ้งนะท่านผู้ชมเลือกเลือกเอาแต่ตัวที่มันใช้งานได้ ลังนี้ก็ทิ้งไม่มีประโยชน์แล้ว ลังนี้ทิ้ง โอเคครับทุกท่านนะ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะ เหลือชั้นสุดท้าย ฝากไว้ที่ทุกท่าน สวัสดีครับ